วันนี้มีสุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่าโอกาสอยู่ในอากาศอยู่ที่เราจะคว้ามาหรือเปล่าคนเก่งจะไม่โทษสิ่งแวดล้อมแต่จะมองหาว่าเขามีวิธีอะไรอ่ะที่จะทำให้มันดีขึ้นมาได้บ้างเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆคนยังย่ำอยู่กับที่แล้วก็จะมีคนบางคนนะเชื่อไหมว่าเขาก้าวหน้าและพัฒนาตัวเองอ่ะไปเยอะมากหลายๆคนที่ย่ำอยู่กับที่และยังทำตัวเหมือนเดิมทำชีวิตเหมือนเดิมแต่คนกลุ่มหนึ่งที่เขาก้าวหน้าและเขาพัฒนาเขามีสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปมีหน้าที่การงานที่เปลี่ยนไปมีคนรอบตัวที่เปลี่ยนไปและแน่นอนครอบครัวเขาดีขึ้นแล้วก็สบายขึ้นก็เพราะว่าเขามีแนวคิดที่พลิกชีวิตของเขาสามแนวคิดพลิกชีวิตไปตลอดกาลข้อแรกคิดบวกไม่มีอะไรหรอกที่จะทำร้ายชีวิตของคนคิดบวกได้คนที่คิดบวกต่อให้อยู่ในสถานการณ์ลบเราจะเจอของที่เป็นบวกอยู่วันยังค่ำคนที่คิดบวกต่อให้จะเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากแค่ไหนก็ตามเราก็จะหาวิธีในการคิดบวกของเราให้ไปต่อได้เวลาที่คิดบวกไม่ได้แปลว่าเรามโนนะคนคิดบวกถ้าฉลาดมากพอจะรู้เท่าทันความคิดและที่สำคัญเขาจะรู้เท่าทันความคิดลบและเขาจะรู้ทันท่ามกลางคนลบๆข้อที่สองคิดหาโอกาสวันนี้มีสุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่าโอกาสอยู่ในอากาศอยู่ที่เราจะคว้ามาหรือเปล่าถ้าวันนี้เรามองหาโอกาสแน่นอนเราย่อมเจริญเติบโตคนเก่งจะมองเห็นโอกาสในทุกๆเรื่องต่อให้เรื่องนั้นจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่เป็นลบหรืออยู่ท่ามกลางวิกฤตก็ตามคนเก่งจะไม่โทษสิ่งแวดล้อมแต่จะมองหาว่าเขามีวิธีอะไรอ่ะที่จะทำให้มันดีขึ้นมาได้บ้างเพราะฉะนั้นมองให้เห็นมองให้เป็นมองหาโอกาสและแนวคิดที่สามก็คือความคิดที่พัฒนาตัวเองวันนี้การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเองเนี่ยแหละการลงทุนที่จะทำให้เราไปได้ไกลที่สุดก็คือการที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละไม่มีใครหรอกที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนถ้าเราหวังว่าเราจะมีอนาคตที่ดีขึ้นอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เรายังทำตัวเหมือนเดิมอยู่เลยอะเรายังไม่พัฒนาตัวเองเลยแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นได้ยังไงถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นพัฒนามากขึ้นและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้จริงๆสามแนวคิดนี้พลิกชีวิตของเราไปได้ตลอดกาล
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยรักษ์